คนใน YouTube อาจจะตกข่าวไปนะ แต่ใน TikTok มันร้อนแรงมากเลย เขียวไม่มีปัญหาความรักแล้ว เพราะเขียวความรักพังหมดแล้ว พังทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เขียวสามารถโฟกัส YouTube เล่นหุ้น เทรดบิตคอยน์ แล้วตอนนี้กำลังดำเนินเรื่อง Forex อยู่ กำลังดำเนินการเอกสารกับบริษัทอยู่ เพราะบริษัทอยู่ต่างประเทศนะ เพราะเราจะเทรดกับบริษัทต่างประเทศนะกำลัง มีปัญหาเรื่องเอกสารอยู่เขาส่งเมลมากำลังแบบ ตอนนี้เครียดเรื่องหนังหนังหนังอย่างเดียวละกับงานที่บ้านละงานที่บ้านก็กลางๆอะ เรื่องหนังก็เครียดละ แล้วก็เรื่องความรักที่พังไปแล้ว หนังแหละ ตอนนี้กำลังสนใจเพราะเราไม่ต้องแคร์ผู้หญิงแล้วละเพราะผู้หญิงเราพังความรักเราพังหมดละ ตอนนี้โฟกัสเรื่องหนังแล้วจะทำหนังแล้วไม่สนใจความรักแล้วจะทำหนังจะทำงานอย่างเดียวไม่สนใจความรักแล้วจะทำงานแล้ว